ลอง เยอะ อุตส่าห์เปิดคลิปตั้งนานสรุปกูลืมเปิดไมค์คลิปเมื่อกี้ ต้องอัดใหม่อีกโอ้ อ่ะวันนี้ ผมจะไม่ใส่ไร้สาระเหมือนเมื่อกี้นะ ก็คือ สำหรับคนที่อยากทำปานจันทราหรือร่างอสูร อะไรวะลิ้นพันไปหมดแล้วก็คือใครอยากทำปานจันทราก็คือเป็นครึ่งอสูรกับครึ่งมนุษย์ก็คือ ต้องเป็นไฮบริดด้วยนะทุกคน ขั้นแรกทุกคนต้องมีเวล50แล้วตอนนี้ผมเวล39อยู่เลย
ใช่
แล้วจุด ผมไม่แน่นะว่าต้องจุดตีหรือเปล่าเนี่ยแต่ผมจุดตีไปแล้วรอบหนึ่ง เล่นมานานแล้วแบบนี้ แล้วก็ใจเย็นๆแล้วก็ต้องมียามุซันรัดด้วยก็คือยาแดงๆไงเนี่ย
คุณผมจะรีแล้ว
กูหิวเลยเนี่ยเห็นเนื้อ
ผมมีแล้วผมมีแล้วคุณผมมีแล้ว
ไม่ต้องมึงกูสักซื้อกิโมโน
กูจะรีปาน
แล้วคุณจะทำปานอะไร
ปานอัศนี
โอเคมึงแดกต่อหน้ากูเลย
คุณจะทำปานอัศนี ไป
เดี๋ยวคนดูก็ถามเดี๋ยวคนดูก็ถามเดี๋ยวคนดูถามอีกว่าสรุปมึงจะมาทำปานจันทราให้ดูหรือว่าจะทำปานอัศนีกันแน่เนี่ย
ปานกันทามึงทำยากกันต่างหากสัตว์เอ้ย
ทุกคนในนี้คือผมจะไม่ใช่ทำให้ดูนะก็คือผมเวลยังไม่ได้เวล50เพราะอย่างนั้นนี่ผมจะสอนสำหรับคนที่จะทำเท่านั้นนะ
ไอ้สัตว์
เหมือนที่ผมบอกเลยต้องมียามุซันรัดแล้วก็ต้องเวล50พอไปทำพานจันทราปุ๊บ ก็ มัน พอเราไปทำพานจันทราปุ๊บเวลเราจะหายไปอีก25กลายเป็นเวล25เลย ก็คือพอไปทำปานจันทราปุ๊บเราจะถูกหักเวล ลงเลย ไอ้นู้นก็อยู่นิ่งจังนะ เฮ้ยรู้สึกว่าเสียงเกมนี้ไม่มีเสียงเลยเปิดดีกว่า
รู้ไหมว่ากูมี EP เยอะไปสัตว์ นับไปก่อนนับไปทั้งหมดเลย
มึงทำปานไฟได้ไหมขอร้องไม่อยากทำปานเดียวกัน เพราะว่าปานอัศนีมัน PVP ดียังไงล่ะ
มีแฟนคุณมีเขาอสูรไหม
ทำไมลือ
กูไม่มีเขาอสูรเลย
ถ้าอยากมีเขาอสูรอยู่เท่าไหร่
มีอยู่17ใช้
17
เขาอสูรเท่าไหร่
10ไงอีดอก แล้วก็มึงต้องใช้นี่ด้วยอีดอกเอาไป
เป็น นะ ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
เอาไปนี่คุณต้องมีนี่ด้วย นี่ มีแล้วไหม
ไปคุณไปเจนอยู่ไหนพาผมไปหน่อย
อ่ะดีนะอยู่ กูรู้สึกเสียของหมดเลยเนี่ยจะทำปานจันทราเดี๋ยวทุกคนเดี๋ยวผมพาไอ้เปรต นี่ไปทำปานไฟก่อนนะเดี๋ยวค่อยกลับมา
เดี๋ยวกูผิดอะไรด้วยกูผิดอะไรด้วยกูจะทำปาน
เดี๋ยวผมขอตัดภาพไปก่อน หรือว่าสอนทำปานสองปานในคลิปเดียวกันเลยดีไหมนะ
เออทำเลยทำเลย
วันนี้ผมสอนทำคลิปนี้ในคลิปเดียวเลย ไอ้สองปาน นะผมเป่าน้ำเต้าไปแล้วนิดนึง
ภูเขาอยู่ไหน ข้ามเขาเนี่ย
สรุปมึงเป็นลิงจริงไหมเนี่ยเห็นบอกว่าปีน
ปีนไป
ไม่ใช่ตึงนั้นอีดอกตึงนั้นมันขึ้นยาก คุณขึ้นยาก
ขึ้นง่ายคือขึ้นมาแล้ว
มึงขึ้นไปผิดมันไม่ใช่ตรง มานี่ เดี๋ยวหลงอีกมึง อย่าให้กูใช้
เดี๋ยว
skill ปานอัศนีกระบวนท่าที่สองนะ ก็คือ
ถ้ากูใช้
สายฟ้า 6ที
กูต้องตายหนึ่งครั้งถึงจะใช้อันนี้ได้หนึ่งครั้งเลย
สรุปไหม
ต้องสับต้องอันนั้น ต้องอะไรนะต้องสลบหนึ่งครั้งแล้วก็
เฮ้ยตกใจไก่ มาเดี๋ยวผมจะพาไป พอพวกคุณอยู่จากตรงนู้นแล้วใช่ไหมให้เดินตรงมาเลยแล้วมันจะเขียนตรงนี้ว่าไว้พีอะไรสักอย่างนี่เลย แล้วก็หันไปตั้งใจ แล้วก็เฮ้ยไม่ใช่ควายนั่นมันควายงัว นี่ซ้าย มึงจะให้เป็นซ้ายของป้ายเหรอ มานี่ขึ้นมา ก็ไปเรื่อยๆใช่มึงเคยขึ้นแล้วแล้วเจอไอ้สองคนนี่กำลังยืนจีบกันอยู่ห่างๆว่าแล้ว
อ๋อตรงนี้ผมเคยขึ้นแล้ว ใช่จีบกันอยู่แบบห่างๆจริงอ่ะไม่โคตรห่างเลย
ไม่ใช่ทางนั้นอีโด
เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อนนะขอไปก่อน
เก็บของที่กูจองอีก มา ก็คือหาให้เดินเลี้ยวซ้ายตลอดเลยนะ ไม่ใช่ตรงนั้นไอ้งัวลงมานี่ แล้วก็เลี้ยวมาทางนี้
ว่าตรงนี้ผมเคยมา
มึงจะเคยมาตั้งกี่รอบเนี่ยเห็นมึงลืม
ทำปลางูหรือปลาทองรักดีไหมคุณ
อะไรมึง
ทำปลางูหรือปลาเพลิง ปานงู
ถ้ามึงทำปานความรักมึงก็น่าจะเป็นไอ้ตุ๊ดไปตลอดกาลเลย
ปานงูอะ
ปานงูมึงน่าจะเป็น ไอ้ปากฉีกตลอดกาลเลย แล้วก็ให้มาตรงนี้ เดี๋ยวซ้าย ไม่ใช่นี่ขวา
โอเค
นี่ อีดอกไม่ใช่ตรงนั้น
หน้าผา
แล้วก็ไปทางนี้ แล้วก็ <laughs> ง่ายจังเนาะ กูนึกว่ากูจะกระโดดไม่ถึงสรุปโดดถึงเฉย
กูแต่ก็ไม่เห็นเมื่อกี้
ชิบ แล้วตรงนี้ต้องระวังตรงนี้เป็นน้ำแข็งนะมันจะลื่นเป็นอย่าง มาก <laughs> ค่อยๆเดินแล้วก็ขึ้นไปบนนี้นะทุกคน เกือบตกวันอีก เชี่ย มึงขึ้นมาดิ
เดี๋ยวก่อนนะผมเดี๋ยวก่อนผมดูก่อนว่ามันสามารถขึ้นได้ไหม เดี๋ยวก่อนนะ อืม
มันยากขนาดนั้นเลยเหรอวะไอ้ดอก
ใช่ ถ้าใช้มุมมองแบบนี้ก็น่าจะได้นะ
เดี๋ยวมึงมานี่หน่อยคุณน้ำเพชร วัดเตย
อะไร อะไร
มึง
กูอยู่ข้างบนหัวมึงตั้งนานแล้ว
โอเค เดี๋ยวผมจะบอกไอ้ทางซ้ายอาจจะเป็น <laughs> มึงขึ้นไปตอนไหนวะไอ้ทางซ้ายเนี่ยจะเป็นทาง ถ้ำนะทุกคนเพื่อจะไปตีบอสไม่ใช่ตรงนั้น ลงไปในถ้ำเพื่อจะไปตีบอสแล้วมันจะดรอปสร้อยคอสีแดงอันนั้นมาเพื่อจะเอาไปแลกกับเกียวไอ้นั่นไม่ใช่เกียวทาโร่ดิ เกียวชุนโร่ หรืออะไรโคคุกเลยไอ้โดนัท มาแล้วก็เลี้ยวถ้าอยากทำปานก็ต้องเลี้ยวขวามา มึงขึ้นไปเลยว่าไอ้ดอก ด่าตัวเองอีก
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวกูขึ้นไป
มึงขึ้นไปทางไหนมึงวะนะ
กูหาทางขึ้นไปได้เว้ย ขึ้นมาแล้ว
ทางดีๆไม่มีอยากไปทางยากๆเนี่ยแล้วเดินมาเลยทุกคนจะเห็นแคมป์ใช่ไหมแล้วเดินมากำลังเห็น
โอ้ยโ
จะเห็นเกียวชูโร่ที่กำลัง กลายเป็นน้ำแข็งแล้วต้องจูก่อกองไฟ เนี่ย
จักดาบ
สิ่งที่ทุกคนต้องมีนะก็คือไอ้เขาของอสูรสักประมาณ10นะ
ข้างมึงนะ
เฮ้ยไม่ใช่10ดิ20 20คุณยังไม่พอคุณยังอยู่เท่าไหร่นะ ต้องยังเขาของอสูรสักประมาณ20นะทุกคน ขออภัยด้วยทุกคน
ต้องการดาบประมาณที่
แล้วก็ต้องมีนั่นด้วย
เดี๋ยวก่อนผมไปฉีดมะม่วงก่อนแป๊บนึง
มึงอย่าให้คนดูต้องรออยู่
เดี๋ยวก่อนนะ
เนี่ย แล้วก็ต้องมีไอ้สร้อยคอที่ไปตีแล้วดรอปจากบอสมัน
กำลังทำอยู่รอก่อนพวก
คุยไปเรื่อยๆคุยไปมั่วๆ
รอก่อน
ดาบของมันกับของเซนิสึโคตรเหมือนกันเลยนะ โคตรคล้ายกันเลย มึงตายไปแล้วไม่ใช่หรอไอ้เรนโกคุ
แต่มาผมคุยเสร็จแล้วคุณแต่คุย
ไปคุยกับมันอีกที
แต่ผมขอไปชิมมะม่วงก่อนนะ
ขีดมะม่วงคืออะไรอีกวะเร็วเธอมึงอย่าให้คนดูต้องรอนะ เดี๋ยวรอสักครู่นะทุกคน
หาทางเดินไหม
โอเครีบคุยดิมึงเนี่ย คลิปคนอื่นไม่ได้ช้าแบบนี้นะถ้าจะคุยกับเรนโกคุเนี่ย
มันต้องข้ามไปนะแต่มาถึง
เดี๋ยวมีคนสงสัยอีกว่ามันพูดอะไรมันเป็นคนภาคเหนือนะ ส่วนผมเป็นคนใต้
จะเรียน
โอเคเสร็จเรียบร้อยเนี่ย
มีไหมมีแต่หนึ่ง skill ใช่ไหม
มา แต่คุณถึงเวลาแล้วที่ต้องไม่รู้ไม่แน่ใจว่าต้องไปหวันอีกไหม วิธีการหาสร้อยคอเพื่อเอามาทำปานเพลิงด้วย กัน <laughs> มาเลยคุณระวังตายด้วยเหรอ <laughs> มาเลย ไปที่ถ้ำนั้นเลยคุณมันจะมีนั่น มันจะมีบอสอยู่บอสจะเกิดไวมาก ระวังตายด้วยนะมันคือบอสขวานยังอยู่แขนเดียวแต่วิ่งโคตรไว ระวังตายด้วยละมึงไปทางไหนของมึงวะ
ก่อนเถอะ ก่อนนะคุณก่อนนะ ว่า มาแปะว่า
โอเค เดินห่างมาจากเคียวจูโร่ใช่ไหม ให้เดินเข้ามาในถ้ำ
ปลาทางผม
แล้วมึงระวังตายด้วยนะ บอสมันกระโดดมาได้กระโดดมาไกลด้วยแถม
ตีกี่ทีคุณตีกี่ที
โอ้หลายทีอยู่เลย ทีคนเดียวน่าจะไปหวันก่อน
10 ที
มา
ปี
เดี๋ยวมันจะกระโดดมาหากูเอง เดี๋ยวดูบนฟ้าดีๆ แล้วมันจะกระโดดมาเลย ระวังตายด้วยแถมอีกอย่างมีอสูรเพียบเลยในนี้
ตีปานเพลิงเวท ข้ามกองการภารกิจ5
นู่นไงกระโดดมาเลยอีโด อยู่ไหนแล้วมันฟันมึงอยู่
มันกระโดดมาหาคุณแล้วอีก เยี่ยเกม
เจโทสบ้านมึงดีวะ นั่น เนี่ยพวกคุณตีมันปุ๊บมันจะมีโอกาสดรอปผ้าไม่ใช่ผ้าคลุมดีวะมาเป็นบอกฟุตเรียบร้อย คุณหนีไปก่อน อือหือ
นี่ไปก่อน
หนีไปตั้งหลักฮิวเลือดก่อน กูขอถามหน่อยมึงซื้ออาหารมามั่งไหม
เตรียม
อือหือระวังต้องระวังมากเลยบอสตัวนี้มันโหด เอาทำไมตายเร็วจังวะ นู่นไงเห็นไหมทุกคนมันจะ drop แล้ว นั่น ถุงนั่น เห็นไหมมันจะ drop แล้ว เก็บได้แล้ว เนี่ย แค่นี้ เดี๋ยวทำคลิปแยกนั้น
ในได้ทำ
ไอปานจันทราน โอเค ทุกคนนั้นจบแค่นี้ก่อนนะ บาย คลิปคนอื่นจบเร็วกว่านี้
เจอทำนี้มันจะหาของเร็ว
แล้วก็รีบไปเลย รีบไปเลยดอก เดี๋ยวมันจะกระโดดมา นู่นไง บอกไม่ทันเลยมันมาอีกแล้ว กูได้ยินเสียงมันกระโดด กูได้ยินเสียงมันกระโดดแล้วอีดอก